คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังประสบปัญหาลง raid dungeon เกียร์4ไม่ผ่านกันหรือเปล่าครับวันนี้ผมมีวิธีที่จะมานำเสนอนะครับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยลง dungeon นี้ผ่านแน่นอนแบบ 100% และไม่โดน damage สักแอะหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นคุณผู้ชมที่มีเลือดแค่100เดียวก็สามารถลงได้นะฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เป็นวิธีที่แบบง่ายๆง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับการลง raid dungeon เกียร์4นะนั่นก็คือการใช้ผล chop ผลบาร์กี้นั่นเองตอนนี้ผมใช้เป็นผลได้ตื่นนะครับในการลงนะมันก็โดน damage ตามปกติเลยเห็นไหมเจ็บเจ็บจุกจุกนะฮะใครที่เลือดน้อยบอกเลยว่าตายแน่นอนนะเพราะว่าบอสตีทีละ 40,000 นะครับตีแรงอยู่นะนี่โอ้โหแรงจัดโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเป็นผล chop ก่อนละกันนะครับผลบาร์กี้นะรีผลแป๊บเอาออกไปเลยผลได้ตื่นไม่จำเป็นนะฮะบาร์กี้เท่านั้นรีไปเลยจ้าแล้วก็เอาผลบาร์กี้มากินนะครับผล chop เนาะนี่ chop fruit หลายคนน่าจะมีกันเยอะมากๆเลยนะครับ drop โคตรเยอะนะครับก็ลองหาไปกินกันได้นะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนสับปะรดนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะไปลง raid dungeon เกียร์4ให้ดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมยังโดน damage อยู่หรือเปล่านะครับผมอันนี้มันไม่ใช่ bug ด้วยนะเหมือนเขาจะทำมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วและพูดถึงครับผลบาร์กี้ก็เกิดต่อหน้าต่อตาเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมหาง่ายๆคุณผู้ชมครับ หาง่ายจริงผมไม่ได้โกหกนะเดี๋ยวเจอกันใน raid dungeon เกียร์4แล้วกันนะครับเฮ้ยโยตอนนี้ผมก็อยู่ใน raid dungeon เกียร์4แล้วนะครับผลที่ผมใช้ก็เป็นผลบาร์กี้เนาะเดี๋ยวดูแล้วกันครับคุณผู้ชมครับแอดมินจะตีเราเข้าหรือเปล่านะฮะอันนี้เลือดผม100,000นะครับดูซินี่คุณผู้ชมบอสตีไม่เข้าเลยนะฮะแบบ easy นะครับเพราะว่าผลบาร์กี้สามารถหลบ skill ดาบได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถหลบการโจมตีปกติได้นะดังนั้นนะครับอย่าเอาไปใช้กับบอสตัวอื่นนะเหมือนจะใช้ได้แค่บอสตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยใช้แค่ skill ดาบนะครับผลบาร์กี้มันหลบได้แค่ skill ดาบนะตัวเรามันจะแบบ มันจะแยกนะฮะมันจะแบบ easy นะครับไม่โดน damage ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยใครที่ชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ